Hello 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 มาค่ะ เรารับประทานอาหารแล้ว เราเลือกรับประทานอาหารที่มีประโยชน์กับร่างกายเราแล้ว เรามาดูซิก่อนที่เราจะรับประทานอาหาร เราต้องทำอะไรกันก่อนครูพิกุลเคยสอนไปแล้ว ทำอะไรนะ ทำอะไรคะ ใช่ค่ะ ก่อนกินอาหารเราต้องล้างมือ เล่นมาเปื้อนเปอะก็ต้องล้างมือ ออกจากห้องน้ำเราต้องล้างมือ ล้างมือล้างมือล้างมือให้สะอาดเอ่ยมาเรามาดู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  วันนี้งานหน้าที่4นะคะ เขาบอกว่าเด็กคนนี้เขาจะรับประทานอาหารขั้นที่1เขาต้องล้างมือก่อนนี่มีตัวเลขให้เขียนด้วยเขียนเลข1ตามรอยประนะคะเสร็จแล้วล้างมือเสร็จแล้วไปไหนคะขีดเส้นตามเลยค่ะ ไปถึงรับประทานอาหารคือขั้นตอนที่2เขียนเลข2ตามรอยประด้วย พอรับประทานอาหารเสร็จแล้วทำอะไรเอ่ยเดินไปลากเส้นไปเลยตามรอยประไป ไปถึงขั้นที่3ก็คือต้องนำจานที่รับประทานอาหารในนั้นเสร็จเรียบร้อยแล้วไปล้างให้สะอาดนะคะช่วยคุณพ่อคุณแม่ล้างจานให้สะอาดเลยนี่คือขั้นตอนของการรับประทานอาหารนะคะของเด็กดีเท่านั้นที่ทำแบบนี้นะคะ รับประทานเสร็จแล้วก็ ช่วยคุณแม่ล้างจานด้วยนะคะมา เสร็จพอดีเลยงานเสร็จก็ถ่ายรูปสิคะช้าอยู่ใหญ่ ถ่ายรูปสวยๆส่งมาให้คุณนกและคุณพิกุลนะคะตรวจนะคะบ๊ายบาย